ทักทายสบายดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเบิร์สุขูสุคนค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะคะ วันนี้ดิฉันก็มีข้อมูลดีๆมาเล่าสู่กันฟังอีกแล้วนะคะ ค่ะ หัวข้อในวันนี้ที่ดิฉันอยากจะเล่าก็คือว่า <coughs> อยู่ที่ประเทศเยอรมันเนี่ย พ่อกับแม่สามารถไล่ลูกออกจากบ้านได้ เนาะ แล้วก็อีกกรณีหนึ่งในทางกลับกันนะคะ พ่อ เอ่อ ลูกก็สามารถที่จะไล่พ่อกับแม่ออกจากบ้านได้เช่นกันค่ะ แล้วมันจะเป็นไปอะไรยังไงเนาะ ว่ามันต้องมีเหตุมีผลค่ะ ไม่ใช่ว่าอยู่ๆจะมาไล่กันออกจากบ้านได้เนาะ ในกรณีไหนในเคสไหนไปฟังกันเลยค่ะ ค่ะ ในกรณีแรกนะคะ ที่ดิฉันอยากจะเล่าก็คือว่าต้องขอเล่าอีกนิดนึงค่ะว่าประเพณีของคนที่นี่ถ้าเด็กๆนะคะ ลูกๆอายุครบ สิบแปด ปีแล้ว เขาสามารถที่จะไปมีชีวิตของตัวเองได้ ย้ายออกจากบ้านไปมีแฟน อือฮึ แต่เขาก็ต้องดูว่าเขาช่วยเหลือตัวเองได้ไหม เขามีงานทำไหม เขาจะเอาเงินจากไหนไปเช่าห้องอยู่ แต่ถ้าไปอยู่กับแฟน เขาจะตัดสินใจอย่างเงี้ย ไปอยู่ด้วยกันกับแฟน ได้ค่ะ พ่อแม่ก็จะ support อีกนิดนึง ถ้าเกิดว่าเขาต้องการจะย้ายออกไป แล้วก็เขาก็ต้องไปเรียนต่อด้วยนะคะ พ่อแม่ถึงจะ support เนาะ ถ้าคนไหนรักลูกมากๆ ก็จะ support ไปจนเฒ่าจนแก่นู่นแหละค่ะ พี่น้องเอ๋ย ค่ะ ถ้าหลังจากอายุครบ สิบแปด ปีแล้ว ยังอยู่กับพ่อกับแม่อยู่ คนที่นี่มันก็จะถูกมอง อ่า ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ค่ะ โดยเฉพาะเพื่อนฝูงเนาะ คนที่เป็นเพื่อนเป็นอะไรเราเงี้ย สังคมโดย โดย อ่า โดยทั่วไป ก็จะมองว่า เออ ทำไมเรายังอยู่กับพ่อกับแม่อยู่เนาะ แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ ไม่ ไม่หนักหนาสาหัสเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าหลังจากอายุครบ สิบแปด ปีแล้ว ส่วนใหญ่เด็กๆเขาก็จะเรียนหนังสือต่อค่ะ ถ้าเรียนจนถึงอายุครบ ยี่สิบห้า ปีแล้ว ก็ยังไม่ย้ายออกจากบ้าน ถ้าเกิดว่าไปทำงานทำการ แล้วก็มาช่วยพ่อกับแม่เนี่ย support เล็กๆน้อยๆ จ่ายค่าห้องค่าอะไรช่วย ก็ไม่เป็นไรค่ะ ในกรณีที่พ่อกับแม่เนี่ยจะไล่ ไล่ลูกออกจากบ้านได้เนี่ย ก็คือลูกน่ะไม่เรียนหนังสือ ไม่เอาการเอางาน เนาะ ไม่ทำ Ausbildung ไม่ไปทำงาน มีแต่กินกับนั่งกับนอนอยู่ที่บ้าน คือพ่อแม่เหลืออดแล้วค่ะ เหลืออดจริงๆค่ะ ในกรณีอย่างนี้ พ่อกับแม่สามารถยื่นเรื่องต่อศาลที่จะเชิญลูกออกจากบ้านได้นะคะ เขาจะไปไหนก็แล้วแต่เขาต้องดำเนินชีวิตของเขาแล้วค่ะ เพราะว่าหลังจากอายุครบ สิบแปด ปี คุณต้องมีวุฒิภาวะที่จะเป็น อ่า เขาเรียกอะไรนะ ถ้าภาษาเยอรมันเรียก Erwachsene เนาะ ถ้าภาษาบ้านเราก็เป็นผู้ใหญ่แล้ว ต้องรับผิดชอบชีวิตตัวเองได้แล้วเนาะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆค่ะ อีกกรณีหนึ่งค่ะ ที่ดิฉันได้กล่าวไว้ข้างต้นนะคะว่าลูกเนี่ยสามารถพ่อกับแม่ไล่พ่อกับแม่ออกจากบ้านได้เช่นกันค่ะ ในกรณีนี้ ลูกจะสามารถไล่พ่อกับแม่ออกจากบ้านได้ก็ต่อเมื่อพ่อกับแม่อ่าแต่งงานซื้อบ้านซื้อห้อง แล้วไม่ได้ทำพินัยกรรมไว้ ในเคสนี้มันจะไปเชื่อมโยงกับพินัยกรรมที่ดิฉันเคยอ่ายังไม่เคยได้ยังไม่เคยได้เล่าเนาะอ่าเดี๋ยวค่อยๆเล่าอีกทีหนึ่งอ่าในเคสนี้นะคะ ใครก็ตามที่แต่งงานแล้ว ซื้อบ้านมีสมบัติพัสถาน มีบ้านมีห้อง ดิฉันแนะนำให้ไปทำพินัยกรรมเนาะไปไปไปที่โนทาหรือไปที่อ่าทนายหรือ Rechtsanwalt ทำทำโนทาไว้ค่ะ ว่าสมบัติเนี้ยจะยกให้ลูกตอนไหนเนาะไอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ ว่าสมบัติเนี่ยผัวกับเมียเนี่ยต้องทำ Notar gegenseitig ค่ะ หมายถึงว่าเมียก็ต้องทำให้ผัว ผัวก็ต้องทำไว้ให้เมียค่ะ บ้านหลังนี้ในในกรณีที่พ่อกับแม่นี่แต่งงานกันนะคะ แล้วก็ซื้อบ้านมีมีบ้านมี Wohnung มีห้องอยู่ พ่อกับแม่เนี่ยต้องไปทำ Notar ไปทำพินัยกรรม แต่แม่ก็ทำไว้ให้พ่อบอกว่าถ้าแม่ตายเนี่ย พ่อสามารถที่จะอยู่บ้านหลังนี้ได้นะ อยู่ไปจนจนชีวิตจะหาไม่จนพ่อเนี่ยไม่อยากอยู่แล้ว พ่อตายแล้ว หรือว่าไปอยู่ที่บ้านพักคนชรา คือก็จะมีเหตุมีผลลงไปว่าต้องอยู่ถึงเมื่อไหร่เนาะจนตายนะคะ แล้วตัวพ่อเองก็ต้องทำพินัยกรรมไว้เช่นกันว่าบ้านหลังเนี้ยคุณแม่เนี่ยมีสิทธิ์อยู่ ไปจนตายพูดง่ายๆเนาะลูกถึงจะสามารถมาทำอะไรกับบ้านหลังนี้ได้ ถ้าไม่เช่นนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกหัวหมอหรือว่าลูกเนรคุณนะคะพูดง่ายๆ หลังจากพ่อตายหรือว่าแม่ตาย คนใดคนหนึ่งตาย ลูกอาจจะหัวหมอเนาะอาจจะเนรคุณกับเรา มาที่บ้านแม่ ฉันอยากได้เงิน อ้าวแม่ไม่มีให้ทำยังไง แม่ก็ต้องขายบ้านสิ อืม มันไม่ได้เชิงว่าต้องไล่ตรงๆค่ะแต่เขาจะมีอ่าเหมือนกับว่าอยากได้นู่นอยากได้นี่อือถ้าแม่ไม่ให้ถ้าแม่ไม่มีเงินแม่ก็ต้องขายบ้าน หรือว่าอยู่ๆก็จะมาบังคับให้แม่เนี่ยขายบ้าน เขามีสิทธิ์นะคะเขามีสิทธิ์ลูกมีสิทธิ์ที่จะทำอย่างนั้นถ้าเกิดว่าพ่อกับแม่ไม่ได้ทำพินัยกรรม มอบฉันทะมอบมรดกนี้ให้ซึ่งกันและกันอันนี้พ่อกับแม่ทำ สมบัติทำโนทาตัวเนี้ยนะคะมรดกตัวเนี้ยให้ซึ่งกันและกันไว้นะคะไม่ได้ให้ลูกค่ะ อันนี้ในเอ่อทำให้กับพ่อกับแม่เฉยๆผัวเมียเนี่ย ทำให้ซึ่งกันและกันเฉยๆเนาะยังไม่ได้ยกให้ลูกค่ะ ถ้าทำตัวนี้ โนทาตัวนี้ไว้แล้วทำ พินัยกรรมตัวนี้ไว้แล้วก็สบายใจได้ค่ะลูกไม่สามารถที่จะมาทำอะไรได้ จนต่อเมื่อ แม่หรือว่าพ่อ เป็นอาอาจจะทุพพลภาพหรือว่าอาจจะแก่เฒ่าอาจจะ ตายอะไรอย่างเงี้ยเนาะค่ะเนาะเสียชีวิตลงลูกถึงจะมีสิทธิ์ มา จัดการกับมรดกตรงนี้ได้นะคะอันนี้ก็เป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะคะที่ดิฉันนำมาฝากในวันนี้ค่ะ ถ้า ไม่เข้าใจอะไรยังไงก็เขียนไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะคะหรือว่าใครนะคะที่เข้ามารับชมคลิปแล้วมีข้อมูลเพิ่มเติมก็รบกวนเขียนไว้ใต้คลิป เหมือนเดิมค่ะมันเป็นสิ่งดีๆค่ะที่เราช่วยกันเนาะ เผยแพร่ออกไปเนาะบางคนไม่รู้จริงๆค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ดิฉันก็ ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะแล้วก็ขอ อำนวยอวยไส้พี่น้องเลยค่ะมื้อนี้เพราะว่าใกล้อยู่ประเทศไทยก็ใกล้มื้อสงกรานต์ไว้ใกล้มื้อปีใหม่เนาะ ก็ ดิฉันเนาะแม่มาล่อนก็ขออำนวยอวยไส้ให้พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อค่ะอยู่ดีมีแฮงค่ะร่ำรวยเงินทองร่ำรวยสุขภาพเนาะฮักกันไปโดนๆเด้อค่ะพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันค่ะเป็นวันครอบครัว อ่าก็ให้ สังสรรค์กันม่วนซื่นเนาะค่ะเนาะให้มีความสุขความเจริญเบิดสุผู้สุคนค่ะโชคดีปีใหม่ไทยค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ